สู่ขวัญเตวิทจ้าวันเกิด
เปิดเกียร์ไหน
ดึงแม่พ่อเจ้าอยู่ใกล้
ดึงนี่
เอ้ยบ่
แม่นบ่นี่
แม่นแม่น
ปิดนะ ปิดดึงไปทางไหนนี่ปิดนี่
โอ้ตายโทษ
อ่ะตั้งอกตั้งใจ สาธุสาธุสาธุอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง
อุ้ยตายโทษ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  โทษหลาย
นิยสังมหามุนียสัง ปุริสยสังมหาปุริสยสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติ
นั่นอย่าเอาเมียใส่ได้บัดนี้
พุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิตาจรณยสังสัพพโลกาจริยญาณยสังสัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวัจจเนนะ มะมะสุวัตถีโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะสีทาง
หมาเขมิ้นบอกว่าคือเขา
สวาหายะ สาธุสาธุสุนันตุโครโตเยเทวาสังฆาราเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ภายใน สถานภูมิบ้านอารามแห่งนี้ผู้นี้ผู้ข้าได้มาทำหน้าที่บาสีสู่ขวัญให้แก่ลูกแก่หลานผู้ที่เขาไปประสบอุบัติเหตุเหตุภัยทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ท่านทั้งหลายที่ก้าวหน้ามานี่เพราะว่าที่เป็นพระพุทธเจ้าที่เทพพระบุตรเทพพระดาเจ้าแม่นางธรณีจงมานิยมสมพรดอกผู้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทุกคน ทุกองค์ก็ข้าเธอ เอาสบายฟังเลย
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นมามันอยู่เขาจะบอก
ภะคะวะโต
แม่นตายอยู่ไสอยู่ทั้งเทิง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันลองตั้งอยู่นี่ดูล่ะแม่
อิสิทธิภะพรบวรพิเศษ
มีเขาว่านั่งอีกบ่
บ่
ห้ามอินก็ยังว่า เอ้โอ้โอ้โอ้ให้ไปอยู่นี่แม่แม่
ละมะละเตโส ชัยสุภาวังชัยมังคลังสิเลกอเสกะสุริสวัสดีพระสุริยะอาทิตย์เทพพระบุตรเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย
บ่ได้ดอก ได้ถือเอาหั่นล่ะ
ยัวลาญาติยายดีลานิจันดิ่งยังเมตตาอันวิเศษว่าวันดีวันพิธีอมุตตโส
กุกกุกกักกัก
มันก็สิบ่ปาดออกนำกัน
สิทธิโสความลัคนา
ขายแม่มันปาด
วันนี้ควรลาซาบาสีอันวิเศษทุกประเทศเท่าถวายพรฝูงขาทั้งหลายได้พร้อมใจกันมา
ขายแม่มัน แกมันก็สิปาดออกขาย
ประนมขวานกลมกราบไหว้พระแก่นไทยเจ้าตนทงสินโอกาสาโลกาสาฝูงขาทั้งหลายเต้ามนมามีหลายหลากผู้มากพร้อมพี่ขาขิงมีทั้งเขาสาลีงามสะล่อนหนึ่งเขาอ่อนดูงาม มัทุรสการเขาหวานมีอ้อยห้อยกล้วยอ้อยขันสลาอันดากามีทั้งไข่ละไม้พร้อมเขามัทุมีทั้งใบผู้งามสภามาแจมกาบแจมเทียน ปัญญาเรียนแจ่มจริงฝูงขาทั้งหลายเป็นอุบาสกอุบาสิกามาพำ
เบิ่งให้แหน่เด้อ
อิหยัง
พร้อมน้อมเองข้าสุรีกราบไหว้เจ้าอยู่หัวทั้งปวง บุญลายหลวงอานันต์นี่เอกขอให้ท่านได้มารับเอาเครื่องพิเศษแห่งการบวงสรวงในมือนี้บาสี สู่ขวัญสีสีสิทธิภาพรไข่สอนห้วยห่วงเฮาจาตุโลกเจ้าผู้อะบงหลวงกันบรมเจ้าฟ้า
ไปมันจะค่ำอยู่ไสล่ะ ไปเจ้าอยู่ไสเพิ่นเอิ้นขวัญเจ้าผูกบับโลดไป
เทส กากว่าผีทั้งหลายจึงได้มาย้ายพระพรให้ดวงคุ้มจงให้มาคุ้มฝูงชนผู้กังวลผู้เดือดร้อนโพยพยาธิก่อนให้หายไป
ไปแม่มันจักเส้นนะ
ทั้งภายในและภายนอกทัดเขตไว้ตัวแสนพระพรบวรเวนวิเศษจบเพศด้วยอาคม บ่ลมบ่ผิดจงประสิทธิ์พระพรอันนี้ใส่หัวแห่งขาเจ้าข้าสวงสวรรค์ว่าให้ผู้ขานำขวัญมาไต่เต้าเทียมตนเทียมตัวควรหัวและควรคิ้วควรนิ้วและควรแขน ควรขาแทนบาลัยละไม่พร้อมควรหัวใจควรภายในและภายนอกควรขอบและควรกลางควรเอวบางคมเจียว
เอาให้แม่มันจักเส้นแหน่
ควรทองน้อยหิวห้าวนม
เพิ่นเอิ้นขวัญก็ฟ้าวผูก
คนผมดำดูอาจก็ให้มาสามือนี้วันนี้มาห่มผ้า
ผู้เฒ่า ที่อันนั้นนั้นไปใส่ไปบ่ต้องให้มันบ่มันสอน
อุทุมพลาผู้อาจเคียงแต่งไว้มีพร้อมสุอันสัพพสันพร้อมพูนผู้และเมืองหมากมีทั้งกล้วยและอ้อยผานพร้อมตั้งแจง
ผูกโลดบ่แม่นผูกมัน ผู้เอิ้นผูกใส่ผูกก่อนผูกให้มันผูกก็ได้
มีทั้งแตงกล้วยอ้อยมีม่วงสังกาเชิญขวัญสีแก้มเจ้ามาถอนยาเที่ยวพันมาส้มดวงดอกไม้อินแสงกันกวาง มาสมสวนมาลาดอกสักอาแกมแย่มีทั้งบานกินแต่บานแกนกินตำเฮียงหุงหวยไตหลุมพา แม่เจ้าให้กะนิ่งหำถึงวันไก่มารดาห่างเหินเห็นข้างส่วนควรสิแก่นเจ้ามาสมดวงดอกไม้ เล่นแต่ข้าวอ่อนรถบินฟุ้งไปเท่าทั่วสะนอนมีทั้งอาพรผาอุทุมพลาพิมอาจมีทั้งศาสตร์อ่อนเกียงปูไว้ขาหับวัน มีทั้งผ้าเงินพร้อมผ้าคำพร้อมพำมีทั้งไฟหงไตเฮียงข้างส่องใสมีทั้งไอยาตาเท่าสวนล้อนเป็นมัว นั่งท่าเจ้าองค์วันบัดที่มามีทั้งผ้าควรตั้งใบสีงามส่องซอพ่อแม่เจ้ามาท่าอยู่คอย พ่อแม่ตาเว้นคอยเจ้านี่สำหอยหำนำแล้วมีทั้งจักรจันห้องใบไม้ส่งเสียงมีทั้งอละแอไม่คุยกันอ้อยเอง วันที่แก้มเจ้าอย่าได้หลงไปหนาน้ำนั่งนกกระจอกวันที่แก้มเจ้าอย่าได้หลงไปเล่นน้ำแม่วอกจะนี่ให้หำดวง วันที่แก้มเจ้าอย่าได้หลงไปนาจนเวลาได้กลับเต่ามาเยอะ ว่ามา ไปอยู่เราเป็นข้า ก็ให้มาตามวันนี้วันเจ้าไปอยู่หน้าแก่เขาที่มาตามนี้ เขาไม่ ดงหลวง ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันเจ้าไปส้มเสียงบางห้องก็ให้มาสามมือนี้วัน
สิไว้ไปทางไหนไปผูกแขนเขาผู้นั้นก่อนไป
ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันจะไปเคย ตามแม่นางไอ ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้เจ้าก็ไหลแม่สานอน ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันเจ้าไป แห้งก็ให้มาสาม
ผูกรวด เป็นนั่นดอก
ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันเจ้าพ่อผู้มูเป็นทางเสือสามก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันเจ้าไป ทางยิงสถานก็ให้มาสาม
ผูกเลยงานผูกเลย เออ
ยาก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วันเจ้าเพื่อรักเจ้า ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้วัน
นั่งอยู่นั่นล่ะนั่งนั่นล่ะ นั่งนั่นนั่งนั่น อืม
เป็นอย่างนำนั้น ขอให้มาสามือนี้วันนี้ควรจะไปสู่น้ำซ้ำเสียนี้ขอให้มาสามือนี้วันนี้วันซ้ำเสียน้ำเสาแก่ น้ำแม่ห่างแม่ใหม่ขอให้มาสามือนี้วันนี้มาทั้งวันเจ้าลงพาน ตนเป็นเงามาทั้งคนเจ้าพ่อเมียอันอยู่ในห้องมาทั้งคนไกลและน้องอันอยู่ทั้งไกลว่าวันนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ให้ขวัญเจ้ามาอยู่มันแจนยิ่งกว่าเขาหลวงไกลลาให้ขวัญเจ้ามาอยู่มันแจนยิ่งกว่าพระธาตุอินแขนให้ขวัญเจ้ามาอยู่มันแจนยิ่งกว่าพญาแม่งบ่ตายอันให้ยาได้มี
ตอนไปตอนมาได้อยู่ใกล้พระขวัญเลย
ให้ขวัญเจ้าบ้านมีสีดังดอกสะพางามองอาจดังดอกบัวทองใสห้องห้องบ่หูเสาหอมทั่วเท่าทอลานี ให้ขวัญเจ้าบ้านมีสีดังดอกใสสวยงามยิ่งย่อยดังดอกพะยอม